มาเด้อครับ ไปกินเนื้อย่างฮ้อนๆ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง ครับ มื้อนี้ผมก็ได้เนื้อละย่างมาครับ เนื้อโพนนางคำมาก็ทำการหั่นเป็นชิ้นเลยครับพี่น้อง น้ำหมักซะก่อนนะครับพี่น้อง อากาศก็เย็นพอดีนะพี่น้องเอ้ย กินของฮ้อนๆ นี่แซ่บขนาดนะครับ จากนั้นก็ก่อไฟแล้วแล้วก็เป็นถ่านจักหน่อย ก็ทำการเอาเนื้อลงย่างนะครับพี่น้อง พอสุกขึ้นมาก็ทำหั่นนะครับพี่น้อง โอ้ บอกว่ากรอบนอกนุ่มในประมาณนี้แหละครับ นะครับ จิ้มแจ่วบัดนี้พี่น้องเอ้ย แต่แจ่วเพี้ยขมๆ จักหน่อยนะครับพี่น้อง จิบของดีจักหน่อยเข้าไปเนี่ย ว้าย สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย มาเด้อครับพี่น้อง บาดนี้พุ้นน่ะ ได้จิบอันนั้นเข้าไปก็ลองซิมดูแซ่บปานใดบัดนี้พี่น้อง โอ้ คักๆ เลยพี่น้อง นุ่มอีหลีบาดนี้ ขมล้อมๆ อยู่ครับพี่น้องครับ เอาจักบาทมาดู โอ้ คักครับพี่น้องครับ มาเด้อครับ มากินเนื้อย่างนำกัน